มื้อนี้พายุเข้าอีกแล้วนะคะ ตอนบ่ายที่แรกว่าสิออกไปสวนนะ พายุเข้ามา ลมพัดลมเพ นี่พาไปเบิ่งสังกะสี <laughs> สังกะสีบ้านนี่เปิดเลยนะนี่ ค่ะ เนี่ยผู้หญิงเฮ็ดเนาะ แล้วเฮ็ดบ่เป็นไง ค่ะ สังกะสีเปิด ถ้าบ่มีกำแพงนี่ก็คือสิอันตรายอยู่นะคะ ก็ดีนะที่หนูเฮ็ดกำแพงเสร็จพอดีเลยค่ะ ฝนมาลมแรงมากเลยนะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปเก็บของ กระสอบไหม้หนูนะฮะนะ ลมแรงมากเลย ย่านเนี่ยค่ะ เข้ามาข้างในบ้านเราก่อน ลมแฮงมากเลย นี่ โอ้ น่ากลัว ลม เดี๋ยวฝนลงมาก่อนค่อยเอาไอ้นี่ลง นี่ <laughs> โปะกำบัง ลมแฮง อันนี้เขาเอิ้นพายุอีหยังคะนี่ แต่หมอกยังไม่ได้เข้ามานะ ค่ะ เบิ่งทางนาหลวงของเฮานะ กำลังเข้ามา มันสินนว่าน่าสิเป็นพายุเนาะ ค่ะ ลมมาสองชุดนะ ลมแฮงค่ะ <laughs> น่ากลัว แต่ว่าถ้าหัวลมมา มันก็สิโดนภูเขานะคะ ส่วนมากก็สิบ่ค่อยลงฮอดบ้านเฮาเนาะ ก็สิโดนแต่หางมันหน่อยๆ พายุเข้ามานะ กำลังไหลเคลื่อนเข้ามา ลมแฮงเลยนะ เอาไปยืนท่าฝนอยู่หั่นแหละ เบิ่งฝนลมมานะ กำลังสิลง ถ้าฝนลงเม็ดแล้วก็ไคอยู่ บ่ค่อยลมปานใดนะ คิดว่า แต่ว่าทุกครั้งก็ลม เป็นสายมาเลยเนาะ ละอองฝน โอ้ย จะได้ใส่ปุ๋ยอยู่ โอ้ย ลมแฮง ลมโจ้ยๆ เลยค่ะ เมื่อวานนี้กะ เมื่อวานนี้ตก ตกวันก่อน เมื่อวานบ่ได้ตกเนาะ เมื่อวานบ่ได้ตก ตกวันก่อนกับมื้อนี้ค่ะ ลมเย็นดี เดี๋ยวหน่อไม้ก็กำลังสิออกนะคะ มื้อนี้ไปหาหน่อไม้ได้ค่ะ พอดีไปสวนมาก็เลยแวะหาหน่อไม้ ฮ่าฮ่า <laughs> ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องนาดพี่นอด นี่หน่อไม้ไผ่ป่านะ บุญหลายนะ มื้อนี้ไปขุดได้ <laughs> อันนี้ลูกมันเนี่ย สองสามอันนี้ อันนี้โกหนึ่ง อันนี้โกหนึ่ง พากันได้ อันนี้ไผ่หวานนะคะ นี่มันสิกรอบ กินดิบก็ได้ค่ะหน่อไม้อันนี้ อยู่สวนของเฮานะ ค่ะ แล้วก็ได้ชะอมมาด้วย นี่ค่ะ ออกใหม่ๆ ฝนตกมันก็สิ โดนฝนมันก็ออกนะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาปอก เพื่อที่สิแกงนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวไปล้างก่อนเด้อ เดี๋ยวเฮาสิไปล้างมาทำกัน เดี๋ยวขึ้นไปทำบนบ้านเนาะ บนบ้าน หน่องามนะ แต่ว่าข้างล่างนะ ข้างล่างหนูคงสิสู้น้องเปิ้ลบ่ได้ดอก น้องเปิ้ลมันมีแฮงขุดหลาย หน่อขาวจั๊วะเลยนะน้องนาดพี่นอด หวานจ้อยๆ เลยนะนี่ ผัดแกงนะ อันนี้สิหั่นแล้วก็ผัด ฝานฝานฝานนะ เดี๋ยวเฮาไปล้างก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเฮามาทำหน่อไม้กันเนาะ หาหน่อไม้มาได้ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกันนะคะ ลม โอ้ย ลม ลมแรงแรง
ไม่เข้าบ่
อ้าว ก็หุงเอาสิ
ก็แกงเลยละอยู่
โอ้ ขาวดีนะ นึกว่าสิบ่ได้กินแล้ว ลงไปแซะๆ เห็น โอ้ ได้การ เป็นเพอบิ๊ก หืม โอ้ ลมแฮงแท้ ลมแฮงแฮง อันนี้เฮาฝานแบบนี้แล้วเฮาก็เอาไปผัดได้นะคะ ไปผัดไปแกง ค่ะ ค่ะ หน่องามนะคะ นี่เฮาเฮ็ดแบบนี้แล้วเฮาก็เอาไปต้มนะคะ แล้วก็เอาไว้ผัดนะคะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ